สิบบาทยี่สิบบาท ปลาร้าพริกแห้งยี่สิบ
สิบบาทยี่สิบห้านะจ๊ะเริ่มจากสิบบาทนะครับเลือกเลย สิบบาทยี่สิบห้านะครับสอนแดงก็เหนียวนะจ๊ะเลือกเลย
ได้เลยจ้า
ร้อยไว้อะไอ้พุทธที่รักมอง เรื่องอ่ะได้ ได้ ไม่รับกัน เป็นอ
ร้อยเดียวนะจ๊ะโลเดียวร้อยเดียวเลย รับรายดีจ้าเล่นก่อนได้เลยจ้ารับรายดีค่ะดูก่อนได้เลยนะจ๊ะนะป้านะสาวสัมผัสสวยๆนะ รับรายดีจ้าเล่นก่อนได้เลยจ้ะนะหมูขาหมูสวยๆจ้า มาเลยพี่โลเดียวร้อยเดียวด้านนี้เลย แปดเดียวแปดเดียวแล้วเลือกเลยจ้า โลละหกสิบบาททุกอย่างเลยเนาะ
ออกจากป่ามาก็เจอผมเลย
ห้ามใครเข้านอกจากทหารอย่างเดียว
ไปล็อกอยู่ที่ผมไปล็อกอยู่ท้ายป่า
มึงขายคนอื่นห้าร้อยกูให้สองร้อยมึงจะขายไหมเนี่ย เอาอะไรจ้าไลฟ์สดได้เลย ไอ้เจ๊ ร้อยเอ๊ะ หกสิบเป็นร้อยสิบจ้ะ
มันยาวจนเราจะต้องเอียงตัวไปต้องมาได้ พวกแบกหรือพวกแม่บ้านเนาะทำอะไรนี่ก็ต้องคอยตามไปเจ้าของ เนี่ยฮะ ก็พยายามไง มันอยู่ที่ความพยายามเนี่ยเจ๊ ของอะไรมันอยู่ที่ความพยายามแต่มะขามนี่เล่นยาก ยี่สิบบาทกันเลยจ้า
แต่มันก็ต้องลวก
ยี่สิบบาทกันเลยจ้า ไม่เป็นฟรีก็ได้ เย็น
อะไรดีจ้าเลือกเลยจ้ะ อะไรดีจ้าเลือกได้เลยจ้า อะไรกันดีจ้า ไปไหนต่อ จะไปไหนต่อนึกก่อน
ยี่สิบบาทกันเลยจ้า
ค่ะดูก่อนได้นะคะแกงคั่วหอยค่ะ